วันนี้ทำอะไร ep สิบ เย้ วันนี้เราจะใช้อันนี้นะทุกคน ชื่อว่า Solid Painting Stick นะ ตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานของเรากันเถอะ เราวาด layout เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาระบายสีกัน ผลงานชิ้นนี้ของเราก็เสร็จแล้วจ้าทุกคน ต่อไปเราก็จะระบายแผ่นที่สองจ้า นี่คือดาวบนท้องฟ้าจ้า เสร็จแล้วทุกคนผลงานของเราเสร็จแล้วจ้า รูปแรกมีต้นไม้สามต้น มีก้อนเมฆ มีพระอาทิตย์ มีภูเขา รูปสองสิ่งที่เราวาดเกิดมาจากเราชอบไปเที่ยวเชียงดาว มีดวงดาวเต็มท้องฟ้า รูปสามเราสมัยเรียนอยู่เซนต์แอนดรูเรานั้นเลือกวิชาสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวเราขออธิบายภาพนี้ ใต้ทะเลมีฝุ่นเพียบ มีปลาอยู่ที่ต้นไม้หิมะตก